อีกตัวอย่างเคสนะคะที่ควรจะต้องจัดฟันก่อนที่จะสายเกินไปนะคะก็คือจัดในช่วงของ interceptive หรือ 6-12 ขวบก็คือฟันที่มีลักษณะฟันยื่นมากๆนะคะแบบนี้นะคะบางคนเคสยื่นบนกับล่างเนี่ยต่างกันเซนกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะเซนกว่าๆเนี่ยโดยค่าปกติของคนเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 มิลเท่านั้นนะคะถ้าเซนกว่าๆเนี่ยพอไปเฟส 2 ที่ไม่มีการเจริญเติบโตแล้ว อันนี้จะทำได้ยากแล้วค่ะอันนี้จะต้องผ่าตัดขากรรไกรนะคะเพราะว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างจะ complicate เราไม่สามารถใช้วิธีการจัดฟันเฉยๆได้ แต่ถ้าเราแก้ในเฟสนี้เรายังมีอุปกรณ์ที่สามารถไปช่วยในการไกด์นะคะหรือว่าช่วยในการ adjust ในส่วนของขากรรไกรล่างแล้วก็ขากรรไกรบนนะคะปรับตำแหน่งให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสมดุลนะคะก็จะลดความซับซ้อนของเคสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ